The Moment วันนี้นำเสนอเรื่องสิทธิ-เสรีภาพ ของครอบครัวในยุคสมรสเท่าเทียม เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2568 วันที่คู่รักหลายคู่จูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสวันแรก อย่างจุดใหญ่ที่ห้างสรรพสินค้าพารากอน มีผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้ามามากกว่า 200 คู่แล้ว เพื่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์ เพราะกว่าที่จะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ที่นี่ก็ยังไม่ใช่ปลายทางสุดท้ายที่ภาคประชาชนอยากจะเห็น จริงๆก็เหมือนคู่สมรสชายหญิงทั่วไปที่การสมรสอาจจะหมายถึงจุดเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวเท่านั้น แต่หลังจากนั้นการถือครองทรัพย์สินร่วมกัน แต่ยังมีเรื่องอื่นๆอีก หากจะสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวไทย ที่กำลังจะเปลี่ยนไปหลังจากนี้ หากถามถึงสิ่งที่คู่รักเพศหลากหลาย จะทำหรือต้องการเป็นสิ่งแรกๆหลังจดทะเบียนสมรสกัน ก็คือความมั่นใจว่าคู่รักของเขาและเธอเหล่านั้น จะไม่ต้องจากไปเพราะไม่สามารถตัดสินใจทางการแพทย์ได้ รองลงมาก็คือการจัดการทรัพย์สินและประกันชีวิตที่หลายคู่จะไปเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์เป็นอีกฝ่ายจากที่เคยทำไม่ได้ นอกจากนี้สิทธิและหน้าที่ที่จะมีผลทันที บุคคล2คนอายุ 18 ปีขึ้นไปสมรสกันได้ จากเดิมกำหนดไว้ 17 ปี เพื่อให้สอดคล้องกับสิทธิเด็ก เปลี่ยนคำเรียกจากสามีและภริยา เป็นคู่สมรส จดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติโดยใช้กฎหมายไทย สิทธิในการรับบุตรบุญธรรมร่วมกัน สิทธิในการรับมรดกการตัดสินใจทางการแพทย์แทนคู่สมรส และการได้รับสวัสดิการจากรัฐ การที่ยังมีกฎหมายอยู่อีกประมาณ 50 ฉบับ ที่ต้องแก้ไขเพื่อปรับให้สอดคล้องกับความเป็นกลางทางเพศ หลายคนก็กังวลและหวังว่าการแก้ไขตามกรอบระยะเวลา 180 วันนับจากวันที่กฎหมายมีบทบังคับใช้หรือ 60 วัน หน่วยงานและกระทรวงต่างๆ จะแก้ไขจนแล้วเสร็จ เช่น การได้สัญชาติไทยตามคู่สมรสยังมีเงื่อนไขยังไม่สามารถทำได้ทันทีเพราะตามพรบสัญชาติ 2508 ระบุเฉพาะกรณีของภรรยาต่างชาติ ที่จะขอสัญชาติตามสามีไทย แต่สมรสเท่าเทียมได้ตัดคำว่าสามีภรรยาออกไป เป็นคู่สมรสแทน จึงอาจเกิดความสับสนในการปฏิบัติหน้าที่ เช่นเดียวกับพรบคุ้มครองเด็ก ที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีการช่วยเจริญพันธุ์ ที่ยังระบุให้ทำได้เฉพาะสามีและภริยาที่ชอบด้วยกฎหมาย และกฎหมายอุ้มบุญที่บางครอบครัวบอกว่าตัวเองมีความพร้อมในการมีบุตรแต่ไม่ประสงค์รับบุตรบุญธรรม ซึ่งถ้าดูตั้งแต่กฎหมายสมรสเท่าเทียมประกาศในราชกิจจานุเบกษา มีกฎหมายรองหรือกฎหมายลูกไม่กี่ฉบับเท่านั้นที่คลอดออกมา อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยแก้ระเบียบว่าด้วยการจดทะเบียนครอบครัว รองรับการสมรสของบุคคลทุกเพศ ตามพรบแก้ไขกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ 24 ปรับคำเรียกชายหญิงเป็นบุคคล และสามีภริยาเป็นคู่สมรส พร้อมเพิ่มความสะดวกในกระบวนการจดทะเบียนครอบครัวและการหย่า แต่ในมุมมองของอัญชุมาพร ภาคประชาสังคม และกรรมาธิการสมรสเท่าเทียมสัดส่วนภาคประชาชน มองว่าการแก้ไขกฎกระทรวงดังกล่าว เป็นไปด้วยความล่าช้า ทั้งที่แนวปฏิบัติสำคัญของภาครัฐที่ต้องให้บริการในวันนี้แต่กลับออกมาเมื่อ 2 วันก่อน จึงกังวลว่าการแก้ไขกฎหมายต่างๆที่ต้องมีข้อถกเถียงหารือร่วมกันอย่างกว้างขวางและอาจไม่ทันกรอบระยะเวลา 80 วันตามที่กำหนดไว้